ปวดเข่าข้อเข่าเสื่อมดีขึ้นได้แค่ใช้3เทคนิคนี้ไม่ต้องผ่าตัดสวัสดีครับไม่อยากผ่ามาหาฟันครับวันนี้คุณมีปัญหาในการปวดเข่าเป็นข้อเข่าเสื่อมครับคุณดูในคลิปครับคลิปนี้ครับนี่ให้ปัญหาในการปวดเข่าเป็นข้อเข่าเสื่อมคืออาม่าหมอฟันเองนะครับว่ามีปัญหาเรื่องการขาโก่งร่วมด้วยครับแล้วคนไข้ครับหรือหมอเองไม่อยากคุณแม่ผ่าตัดครับหมอฟันรักษาโดยการให้ปวดครับอันที่หนึ่งคือการกินยานะหรือการฝังเข็มอันนี้หมอฟันก็ใช้วิธีนี้ในการช่วยคุณแม่ให้อาการดีขึ้นนะแต่ผมก็ไม่ให้กินยาน้อยหน่อยแต่ในการฝังเข็มเอาเพราะว่าคุณแม่ก็อายุเยอะแล้วเนาะเราก็มาเรื่องของเรื่องไตอันที่2ครับผมก็ให้ออกกำลังกายครับนี่ฮะ quadriceps exercise ครับกล้ามเนื้อตัวนี้ให้มันแข็งแรงนะเพราะอะไรครับเมื่อไม่แข็งแรงน้ำหนักที่เข่าก็จะลดลงอันที่3ครับก็เติมโฟนมาหรือน้ำในเข่าเข้าไปด้วยครับเป็นตัวช่วยให้คุณแม่อาการมีน้ำในเข่าเพราะต้นเหตุสาเหตุของเข่าเสื่อมคือน้ำในเข่าไม่มีนึกภาพครับเพราะฉะนั้นครับนี่คือ3เคล็ดลับที่หมอซันจะรักษาคนแม่ของหมอซันครับแล้วตอนนี้คุณแม่ถึงแม้จะเป็นปวดเข่าเข่าเสื่อมจริงๆเห็นไหมก็ยังเดินได้โดยที่ไม่ปวดนึกภาพครับใครอยากหายปวดเหมือนคุณแม่หมอพิมพ์ว่าดีมากแล้วก็สนใจหมอช่วยทักมาได้สำหรับวันนี้ไม่อยากผ่ามาหมอซันสวัสดีครับ